มีแนวคิดว่าจะเอาข้างหลังย้ายมาข้างหน้าแล้วกัน
ตื่นเต้นไหมคะคิดว่าจะมีวันนี้ไหมคะ
โคตรตื่นเต้น โคตรตื่นเต้นเลย
Investment Master รับปรึกษาจัดหาเงินทุนธุรกิจจากนักลงทุนและสถาบันการเงิน
นี่ขอต้อนรับเข้าสู่Kong Story ครับผมก้องครับ
ผมน็อตครับ
วันนี้ครับวันนี้มีเรื่องที่ท้าทายที่สุดของผมครับอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ครับท้าทายที่สุดของตัวผมและก็ผมด้วยเลยตอนนี้นะฮะเหมาะสำหรับคนที่ไม่อยากมี1 ล้านแบบผมนะฮะ
ล้านคือ
หัวล้าน นี่การตัดสินใจครั้งสำคัญที่สุดในชีวิตของผมครับพี่เอ็มนี่ซีเรียสไหมครับ ไปเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย วันนี้ฮะจะเปิดเผยนวัตกรรมฮะที่คิดว่าทันสมัยที่สุดนะฮะเขาเรียกว่า FUE ในการทำผมซึ่งนวัตกรรมเนี่ยมันทำได้แค่ไม่กี่สิบปีที่ผ่านมาฮะตัดสินใจเลือกหมอผมก็เลือกหมอเป็นหมอออนหมอออนนี่เป็นนักเรียนด้วยจาก S100 ของเราหมอออนตามความเชื่อผมคิดว่าหมอออนเก่งเพราะหมอออนทำมาแล้วตั้ง7 ปีแล้วก็ทำเพื่อนๆในวงการมาหลายคนและเห็นผลลัพธ์แล้วก็มั่นใจก็เลยตัดสินใจเลือกทำกับหมอออน คุณหมอออนคนสวยสวัสดีครับโอ้โห
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่ก้องเชิญนั่งเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ทำไมคุณหมอยิ่งเจอยิ่งสวยอะครับ
โอ้โหปากหวาน
แหม วันนี้จะให้เพื่อนๆได้ดูว่าจะทำอะไรบ้างเพราะผมว่านี่เป็นการลงทุนครั้งหนึ่งเหมือนกันนะหลักแสนเหมือนกันนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ลงทุนหลักแสน
แล้วก็ใช้เวลาวันนี้กี่ชั่วโมงนะครับ
ก็ประมาณ8ชั่วโมงค่ะพี่ก้องก็เป็นการปลูกด้วยเทคนิค FUE
FUE
เจาะเป็นกอต่อกอลากต่อลากเลยโดยที่ไม่ต้องมีแผลเป็นยาวไม่ต้องพักฟื้นนานเดี๋ยวตอนเข้าไปปุ๊บเนี่ยก็จะมีฉีดยาชาตรงด้านหลังนิดนึงเราจะให้พี่ก้องทานยาให้แบบง่วงๆก่อนพี่ก้องอาจจะพูดความลับออกมานะคะแล้วก็เริ่มเจาะตอนเจาะก็จะไม่รู้สึกละจะเจ็บตอนฉีดยาชานิดหน่อย
เล่าให้หน่อย ครับ
นะคะ
3 ชั่วโมง
เจาะประมาณ3ชั่วโมงค่ะ
พักเสร็จแล้วก็คุณหมอจะมา
มาปลูกค่ะเริ่มปลูกก็เดี๋ยวมาวัดแนวไรผมกันดีกว่า
ครับครับ
ด้านหน้านะคะตื่นเต้นไหมคะ คิดว่าจะมีวันนี้ไหมคะ
โคตรตื่นเต้น โคตรตื่นเต้นเลยกลัว
อันนี้เดี๋ยวเราวาดแนวลายผม ตัวนี้จะเป็นเลเซอร์ที่ช่วยออกแบบแนวลายผมนะคะ
เฮ้ยนี่มันสีแมจิกนี่ไอ้ความลึกของเนี้ยมันมีผลต่อกรอบหน้าแต่
ใช่ใช่ค่ะ
ความอ่อนไหวไหม
เริ่มหน้าผากเริ่มกว้างอะไรเงี้ย คนจะดูแก่
ตอนทำน่ากลัวป่ะ
จริงจริงๆอ่ะไม่น่ากลัวโอ้โหวันนั้นหมอบอกว่าพี่ก้องเป็นคนที่เลือดดีมากครับเพราะว่าแค่เจาะไปรูแรกอ่ะคือเลือดกระฉูดเลยครับ
มีเลือดป่ะ ไอ้ที่น็อตบอกว่าเป็นเสียงผมได้ยินเสียงแบบตืดตืดมันเหมือนอะไรวะ
พี่ก้องจินตนาการว่าอะไรครับ
เหมือนเครื่องกอฟันอ่ะมันคงเหมือนเครื่องกอฟันแล้วมันก็เสียงกืดกืดแล้วมันก็ไปดูดอะไรสักอย่างออกมาปึกแหลมอ่ะรู้ตัวว่าแหลมอ่ะเยอะไม่เยอะผมโดนเจาะไป 3,800 รู2อันช่วงเช้าคือเอาข้างหลังเนี่ยโดยกระบวนการเจาะเสร็จก็3ชั่วโมง
เจาะ ครับ
คือว่าอยากจะได้อะไรมาก็ต้องแลกอะไรมาเป็นความท้าทายที่สุดอันหนึ่งในชีวิตเลยปกติเป็นคนไม่ค่อยอยู่เฉยๆอันนี้ต้องอยู่เฉยๆ4 ชั่วโมงถามว่าเจ็บไหมมันก็มีทั้งเจ็บและไม่เจ็บคืออยากจะยอมแพ้หลายทีแล้วแต่มันก็ผ่านมาแล้วอะอยากรอต้องอดทนเจ็บที่เป็นด้วย
ไอ้ข้างหลังพอรู้แล้วข้างหน้ายังไงต่อฮะ
Buttercard แพลตฟอร์มที่จะช่วยให้ธุรกิจคุณลดค่าใช้จ่าย ขยายฐานลูกค้า สร้างกำไรให้ธุรกิจ สนใจติดต่อได้ที่ Line @rynxbuttercard
เพราะ
เหมือนเขาเอาผมมาก่อนเช่าที่แล้วเขาก็มาเลือกว่าเส้นไหนใช้ได้มาตัดมาแต่งครับแล้วก็เอาไปแช่ครับในความเย็นเพื่อไม่ให้เซลล์มันตาย คราวนี้ก็เจาะแต่คราวนี้จะเร็วกว่าข้างหลังนิดนึงพี่แล้วหมอก็รวมมือครับปุ๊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 บจนครบ 3,800 กราฟแบบทุกวันนี้ครับ
คุณก้องเป็นไงบ้างคะ
ผมผ่านช่วงที่เจ็บมาแล้วมั้งโอ้ยคนอื่นคงโอเคครับผมเป็นคน ใจเสาะ
ใจสั่น
เออคนเพื่อนเพื่อนเห็นไหมเขาทำอะไรอยู่ผมมองไม่เห็น
ค่ะ <laughs> ตอนนี้ก็เป็นกำลังปลูกนะคะ ก็คือเราจะมีตัว เราเรียกว่าใช้ตัว impactor อะค่ะในการแบบเหมือนส่งตัว graft เข้าไปฝังในหนังศีรษะค่ะเพราะว่ามันเป็นเทคนิคใหม่ที่ เหมือนจะช่วยถนอม graft มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอัตราการอยู่รอดก็จะดี แต่เวลาทำเนี่ยเราก็จะเป็นลักษณะซิกแซกนะคะ จะไม่ได้แบบเป็นเส้นตรงเป๊ะ
พี่น็อตอยู่แถวนี้เปล่า คงสะใจมากเลยสินะ
งั้นถามแทนตอบแทนเพื่อนๆแล้วกันนะฮะเพราะมีโทรศัพท์ถามมาผมมาถามอันที่หนึ่งฮะตัดสินใจทำอันนี้นานไหมนานเป็นการตัดสินใจที่สำคัญที่สุดเพราะว่าใช้ตังค์เป็นแสนเหมือนกันเนาะอันที่สองคือกลัวเจ็บเพื่อนๆถามว่าเจ็บไหมเจ็บแต่เจ็บแบบทนได้อะเหมือนอยากทำสวยก็ต้องไปหาหมออย่างงี้ใช่ไหมอันที่สามนานไหม <laughs> นานไหม เอาหนังสือไป2เล่มแล้วกันเนาะอยู่8ชั่วโมงเนี่ยเอา iPad เดี๋ยวเตรียมที่ชาร์จเนาะ
ออกไปกระเป๋าใหญ่เลยครับวันนั้น
กระเป๋าใหญ่เนาะคิดว่าไปสระผมไง
นอนอ่านหนังสือ
ไม่ใช่นอนคว่ำอยู่หลายชั่วโมงเลือดสาดเหมือนกันเนาะ
หนังบู๊เลยครับ
หนังรู้เลย เพื่อนๆอยากเห็นเพื่อนๆอยากเห็นนี่ข้างหลังเพิ่งทำมาประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่หรอหัวนี่คือรูข้างหลังเนี่ยแผลเห็นไหมว่ามันก็คือเป็นรูเส้นผมใช่ป่ะเพราะมันเล็ก
ใช่ที่ดึงออกไปครับ
โดนไป 3,800 รูอ่ะตอนนี้คือไม่เห็นเป็นแผลเลยอันที่สองนี่ข้างหน้าย้ายจากข้างหลัง มาปักข้างหน้า อันนี้อยู่ที่ความเชี่ยวชาญของหมอแล้วเพราะว่ามันเหมือนศิลปะเนอะ
ใช่ครับ
มันต้องเรียงตามไหลผมใช่ไหม
แต่เนี้ยเขาจะเรียงให้เหมือนมีความใกล้เคียงกับผมจริงที่คือถ้าเพื่อนๆเห็นที่ผมพี่ก้องตอนเนี้ยก็คือจะเห็นว่าแบบเหมือนพี่ก้องไปตัด skinhead มาเขาดูไม่ออกเลยจริงๆ สุดท้ายก็จบนะครับ
สุดท้ายก็จบก็ต้องขอบคุณฮะคุณหมอออนแล้วก็พยาบาลด้วยคนอื่นเป็นไงไม่รู้แต่ผมอะเป็นคนใจปอดนะ <laughs> เป็นคนขี้กลัวแต่ก็พาจนมาผ่านจนนั้นได้แล้วหลายคนอาจไม่เข้าใจจริงๆคนอื่นอาจจะไม่สังเกตหรอกแต่มันไป ที่ใจเราเองแล้วกันเราไม่มั่นใจถ้าอะไรทำได้เราก็รู้สึกว่าแหมมันก็เติมความมั่นใจแล้วกันเนาะและเนี่ยชอบเพราะมันเป็นนวัตกรรมรู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้มันใหม่มันเป็นเทคโนโลยีแล้วเราได้ทำคนแรกๆเราชอบเสร็จแล้วก็ไม่อายเอามาเล่าให้ฟังด้วย
ถ่ายให้ดูทุกขั้นตอน
ไม่ครับ รายการแรกในประเทศไทยเลยครับ
จริงเหรอดีก็อยากให้เพื่อนๆเห็นเพราะว่าหลายคนถามก็หวังว่าฮะเรื่องนี้ถ้าเจอกันก็อย่าล้อกันนะเพราะว่าพูดได้แต่ว่าเขาก็อายเหมือนกันก็หวังจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆทุกคนนะฮะเจ็บจริงลองจริงมาเล่าให้ฟังจริงๆไม่มีร้านแบบนี้แล้วแต่ขอให้มีร้อยล้านทุกๆคนนะครับ
สาธุ